สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่หายไป สองสาม วันนะคะ ก็ เมื่อเช้าเห็นคอมเมนต์คุณทัศนีวันเนาะบอกว่า เอ่อ หลังจากที่ได้ฟังที่ดิฉันพูดไปแล้วในเรื่องศาสตร์การสวดมนต์วิธีการสวดมนต์ต่างๆเนาะ คุณทัศนีวันบอกว่าเวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็ พระคาถาก็จะดีดขึ้นมาให้สวดเลยเวลาเห็น รู้ว่าจุดไหนมีคนเสียชีวิตหรือว่า หมาแมวตายอะไรเนี่ยค่ะตามอาจจะเป็นตามข้างถนนหรือเปล่าไม่ทราบนะคะคุณทัศนีวันก็บอกว่า พระคาถาก็โดด <laughs> โดดขึ้นมาให้ให้ดีดขึ้นมาให้ให้สวดเลยก็อนุโมทนาด้วยนะคะอนุ อนุโมทนาบุญกับคุณทัศนีวันด้วย แต่คุณทัศนีวันบอกว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะได้รับไหมก็เลยแนะนำให้คุณทัศนีวันไปดูคลิปที่ยี่สิบแปดนะคะที่ยี่สิบแปดที่ดิฉันพูดถึง พลานุภาพของพระคาถาไปแล้วเนาะในการที่เราน้อมพลังงานของท่านมาสวดนะคะ ก็วันนี้ก็จะเล่าเรื่องเอ่อ เดี๋ยวขอเล่าเรื่องเอ่อทั่วๆไปของ ของคนที่นำไปสวดแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะก็มี ก็ เดี๋ยวดิฉันจะเล่าเรื่องของตัวเองก่อนละกันปรากฏการณ์ สองสาม วันสี่วันที่ผ่านมา มันจะเป็น มันอ่าก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะมันจะมีเหตุการณ์ประมาณนึงว่าหลังจากที่เราสวดไป นานนะคะเป็นปีเนาะ ดิฉันจะรู้สึกเหมือนเวลาดิฉันนั่งทำงานอยู่เนี่ยค่ะนั่งทำงานเอ่อ บนโต๊ะนี่แหละนั่งทำงานอยู่ ดิฉันตั้งแค่นะโมนะโมพุทธายะมันก็จะฟึบไปเลยดิฉันก็ไม่รู้ว่ามันฟึบไปไหนแล้วทีเนี้ยมันก็ฟึบกลับมาดิฉันบอกเอ้า เพิ่งจะตั้งนะโมพุทธายะแล้วมันหายไปไหนเนี่ยก็คือ มันมันทำเหมือนมันลืมไปเลยนะคะแค่แค่ตั้งแค่นั้นมันก็จะลืมไปเลยแล้วก็สมองแล้วก็จะคิดไปเรื่องอื่นแล้วก็ฟึบกลับมาบอกว่าอ้าวเพิ่งเพิ่งเพิ่งสวดแล้วมันหายไปไหนเนี่ยแล้วก็จะเริ่มใหม่แล้วก็จะเป็นแบบเนี้ยจะเริ่มใหม่แล้วก็จะเป็นแบบเนี้ยทั้งวันเลยนะคะมีมีครั้งนึงที่ดิฉันสังเกตวันนั้นจะเป็นทั้งวันเลยแล้วทีเนี้ย ก็จะคอยสังเกตดูตัวเองตลอดเวลาว่า มันจะมีเหตุการณ์แบบไหนมาบ้าง และทีเนี้ยมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งสามสี่วันที่ผ่านมามันจะเป็นเป็นติดติดกันนะคะ คือสวด สวดสวดพระคาถาเนี่ย แล้วก็พระคาถาก็จะหายไปเลยค่ะเรื่องอื่นจะขึ้นมาฟึบทันทีเลยแบบเร็วมากเลย ก็สวดสวดว่าจะสวดให้มันจบอะค่ะแต่มันไม่เคยจบเลยมันก็จะฟึบไปเรื่องอื่นฟึบไปเรื่องอื่นอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีก็ วันนั้นทั้งวันแทบจะแบบแทบจะแบบไปคิดเรื่องอื่นตลอดเวลาเลยแล้วทีเนี้ยดิฉันก็เลยว่าอ๋อจิตมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วคือสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบเนี่ย มันทำให้ให้สิ่งที่เรา สวดพระคาถาเนี่ย มันหายไปคือพระพระคาถานะคะที่เราสวดอยู่ประจำทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะหายไป ก็แต่ว่าดิฉันก็ไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถบังคับจิตได้เนาะแต่ว่าเราก็ พยายามเวลาเราระลึกได้เราก็พยายามกลับมาสวดแล้วก็ เวลา ดูหนังฟังเพลงตอนนี้ค่ะดิฉันจะเป็นค่ะดูหนังฟังเพลงดิฉันก็จะสวดไปด้วย <laughs> ดูหนังก็สวดฟังเพลงก็สวดบางที เอ่อการที่เราจะเดินไปไหนมาไหนเราก็สวดอยู่แล้วเนาะถ้าเราระลึกได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า ดิฉันแบบว่าเออลูกก็ยังยังติดกับทางโลกอยู่ดูหนังฟังเพลงก็ดูอยู่แต่ว่า ก็ยังดีใจที่ว่าจิตเราอะค่ะไม่ไม่ทิ้งเพราะว่าจิตเราเนี่ยอยากสวดแต่ว่าตาหูตาหู จะ ทางกายเราเนี่ยค่ะยังจะเสพยังอยากเสพพวกนั้นอยู่แต่ว่าจิตเราเนี่ยอยากสวดมนต์อย่างนี้ดิฉันก็ถือว่าดิฉันก็คงมีบุญและเพราะว่ายังไงก็คือไม่ทิ้งเพราะว่าจิตส่วนลึกเราเนี่ยอยากสวดตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้เวลาดูหนังฟังเพลงไปอย่างเงี้ยจิตก็สวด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 บางทีมันก็แวบบ้างอะค่ะมันมันมันไม่ได้แบบแต่อยู่กับสิ่งที่บทสวดตลอดเวลาแต่ว่าเวลาดูหนังไปอย่างเงี้ยบางทีเห็นเห็นเรื่องหนังที่แบบ มันไม่สร้างสรรค์อย่างเงี้ยจิตเราก็จะขึ้นบอกว่าก็มันไม่สร้างสรรค์อย่างเงี้ยมันจะทำให้คนเด็กๆรุ่นใหม่ๆที่ขึ้นมาโดยที่เขาแยกแยะยังไม่ออกเขาจะรู้ได้ไงว่าสิ่งไหนดีไม่ดี จะบอกว่าเขาแยกแยะออกโดยว่าสิ่งนั้นดีไม่ดีบางทีจิตเราอะค่ะจิตคนเราเวลาดูน่ะเขาไม่ได้แยกแยะนะคะเขาจะดูแค่เอาอรรถรสของมันเออมันจะเป็นประมาณนั้นนะคะ และทีเนี้ยตอนเราเริ่มมาสวดมนต์แล้วเราดูหนังไปเราจะไม่ไม่ ไม่ได้เอาอารมณ์เราอะค่ะไปใส่กับ รักโลภโกรธหลงตรงนั้นและเราจะมองแค่ว่า เออมันเป็น มันเป็นทางธรรมไหมถ้า ถ้าเป็นทางโลกเยอะเกินไปเนี่ยเรารู้สึกแล้วว่าบางทีดิฉันกดข้ามกดข้ามกดข้ามไปเลยนี่คือสังเกตนะคะแล้วก็มาเล่าให้ท่านฟังเนาะแล้วก็ให้ท่านเอาไปสังเกตตัวเองนะคะว่า หลังจากท่านสวดมนต์ไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยเนี่ยจิตเรารับความวุ่นวายความสับสนความอิจฉาริษยาเข้ามามากเหมือนเดิมไหม หมายถึงว่าจากการดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างนี้นะคะดูละครดูอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเห็น ข้างนอกผู้คนข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเรา เป็นการดูกลับมาดูที่ตัวเราหลังจากที่เราสวดไปแล้วไงคะดิฉันก็เลยเอามาเล่าให้ท่านฟังเนาะให้ท่านกลับไป ไปไปดูไปดูภายในของตัวเองค่ะไปไปดูภายในใจของเราว่าเราสวดไปแล้วเรา จิตเรารับพวกนั้นเต็มที่ไหมหรือว่าเราแค่มองแล้วว่าเออมัน มันเป็นสิ่งไม่ดีเราไม่อยากรับและอารมณ์โกรธเกรี้ยวหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยเห็นคนรอบข้างอะไรเงี้ย เป็นแบบนั้นเราก็คือไม่อยากรับอารมณ์แบบนั้นเข้ามาในใจของเราแล้วเพราะว่าเวลาเราเรารับเข้ามาเนี่ยเราจะรู้สึกหงุดหงิดตามเขาไปด้วยฉะนั้นเวลาหลังจากสวดมนต์ไปแล้วอารมณ์พวกนี้ค่ะ เวลาเราเห็นเนี่ยเราจะไม่ค่อยรับเท่าไหร่เลยนะคะสังเกตตัวเองนะคะดิฉันจะจะบอกท่านว่าให้พวกท่านไปลองสังเกตดูเนาะหลังจากที่สวดไป ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะคือคือ จิตเราจะไม่นำเอาพวกนี้เข้ามาค่ะดูนะคะดูหนังฟังเพลงดูดูปกติเหมือนชีวิตคนปกติแต่ถ้าอะไรที่มันเกินเงี้ยแล้วก็ กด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 ข้ามไปเลยเพราะว่ามันรู้สึกว่าไม่อยากรับอะไรเงี้ยค่ะเป็น หนังที่แบบกรีดร้องที่แบบ อิจฉาริษยาด่ากันฆ่ากันทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันดิฉันไปดูหนังแล้วก็ดิฉันก็มาสังเกตตัวเองก็เลยเอามาเล่าให้ท่านฟังเนาะ ก็ จะมาเล่าเรื่องของน้องคนหนึ่งให้ฟังเนาะอันนี้คือถามน้องเขามานะน้องเขาอยู่ประเทศเดียวกับดิฉันนะคะที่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 เขามาตามดิฉันเจอแล้วก็เขาก็เริ่มสวดตามเพราะว่าตอนแรกเราบอกน้องเขาเราก็ไม่แน่ใจว่าน้องเขาจะสวดหรือเปล่าก็เลยตอนที่มาทำเพจเอ้ยทำ YouTube ช่อง YouTube ก็เลยไม่ได้บอกเขาเพราะว่ากลัวน้องเขาไม่สวดเนาะแต่ว่า น้องเขาไปหาคาถาจักรพรรดิแล้วก็เห็นช่องดิฉันดีดขึ้นมาเขาก็เลยมาสวดตาม เขาสวดประมาณสักสามเดือนแล้วทีเนี้ยก็เลยถามน้องอาทิตย์ก่อนน้องโทรมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยคุยด้วยก็เลยถามว่าสวดไปแล้วเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยบอกว่าพี่เนี่ย หนูสวดไปแล้วเวลาแต่เขาจะสวดเฉพาะกลางคืนนะคะก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาสวดแล้วทำไมตอนกลางวันตอนที่เขาทำกับข้าวทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมพระคาถาดีดขึ้นมาจะให้เขาสวด ก็เลยบอกน้องว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่าจิตเราติดแล้วพระคาถาจะดีดขึ้นมาโดยอัตโนมัติฉะนั้นขอให้เราสวดไปเลยถ้าดีดขึ้นมาเนี่ย ก็ให้เราสวดต่อไปเลยอะไรเงี้ยแต่เป็นกลางวันกลางคืนหรือเดินไปไหนมาไหนก็ตามหรือว่าไปตลาดไปอะไรก็ตามอะไรเงี้ย อือ ก็น้องเขาก็เลย เข้าใจแล้วก็จะเริ่มสวดแบบนั้นแล้วทีเนี้ยก็เลยถามเขาว่าเวลาดูหนังฟังเพลงเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าหนูว่าติดเกมแต่ว่าหนูก็งงนะว่าทำไมหนูเล่นเกมแล้วทำไมหนูสวดไปด้วยอะไรเงี้ยเขาบอกว่า คือเขาบางทีเขาไม่ได้สังเกตตัวเองไงคะแต่เวลาเราถามไปแล้วเขาบอกเออใช่ใช่เนี่ยหนูเล่นเกมหนูติดเกมกลางคืนอ่ะ หนูเล่นเกมหนูก็สวดไปด้วยหนูเล่นเกมหนูก็สวดไปด้วยคือตาตาก็เล่นเกมมือก็เล่นกดอะไรเงี้ยแต่ว่าสมองก็สวดอะไรเงี้ยบอกว่าดีมากเลยเนี่ยดีมากแสดงว่า จิตใจเรานะคะจิตเราน่ะอยากสวดมนต์อยู่ตลอดเวลาแต่ว่าทางโลกเราก็ยังรับอยู่เพราะว่าเรายังไม่สามารถตัดขาดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังดีที่ที่เรายัง มี มี หมายความว่ายังไงคะดีที่ที่เรายังไม่รับทางโลกทางเดียวก็คือเราก็ สวดมนต์ไหว้พระคือจิตเราก็ ไม่ได้แบบ มัวมากขนาดนั้นก็ยังมีแสงสว่างจาก จาก บุญแสงสว่างบุญเข้ามาด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแต่ว่าน้องคนนี้รับได้มาเร็วมากเลยค่ะเพราะว่า เขาเพิ่งสวดได้สามเดือนเองค่ะเขาบอกว่าปกติหนูเป็นคนไม่ฝันอะไรเลยนะพี่แต่ว่าหลังจากที่หนูสวดไปแล้วอ่ะหนูฝันเห็น ญาติพี่น้องหนูฝันเห็นคนที่หนูไม่รู้จักหรือว่าคนที่หน้าใครแปลกๆเข้ามาอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นเพื่อนเป็นฝูงอะไรเงี้ยเขาบอกว่า ปกติเขาฝันอะไรเนี่ยเขาเขาจะบอกว่าเขาเขาบอกว่าเขาไม่ฝันจริงๆแล้วเขาอาจจะฝันแต่ว่าเขาจำไม่ได้ อืแล้วก็น้องคนนี้รู้สึก ในความรู้สึกเขาจะเป็นคนที่ ที่จิตเขาใสพอสมควรนะคะเท่าที่รู้จักกันมา หกเจ็ด ปีเนาะทีเนี้ยก็เลยอาจจะเป็นแบบหนึ่งที่เขารับได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่าเวลาเขาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า เหมือนปากมัน <laughs> เหมือนใจมันอยากสวดนะคะทีเนี้ยปากมันก็มุบมิบมุบมิบก็เลยบอกว่า เขาก็เลยว่าหนูก็ไม่กล้าสวดดังกลัวเขาบอกว่าหนูเป็นบ้าก็เลยว่าเราก็อย่าสวดออกเสียงสิแล้วก็สวดในใจให้ตามข้างทางไอ้ โลกวิญญาณทั้งหลายตามถนนหนทางไปก็บอกว่าหนูพยายามนะพี่แต่ว่าหนูทำไม่ได้ <laughs> ปากหนูมันก็ยังหมุบหมิบหมุบหมิบอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยบอกเขาเลยว่าก็เลยแนะนำบอกว่าให้พยายามพยายามสวดในใจให้ได้ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยจะมีประโยชน์ด้วยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าโอเคเนี่ยหนูจะเริ่มใหม่อะไรเงี้ย ก็ถ้าใครมีประสบการณ์แบบไหนก็เขียนคอมเมนต์ข้างล่างนะคะให้ให้ให้ท่านอื่นๆที่ที่เขาเริ่มปฏิบัติอยู่แล้วหรือคนที่ปฏิบัติอยู่แล้วหรือว่าคนที่มาเริ่มปฏิบัติได้พอเข้าใจ ว่าแต่ละคนมีปรากฏการณ์แบบไหนเนาะก็คือแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คล้าย คล้ายคลึงกันอะไรเงี้ยค่ะ ดิฉันได้ <laughs> ท่านเมื่อเช้าดิฉันก็ ได้ยินคำท่านบอกมาแต่ว่าไม่รู้ใครอะค่ะเป็นเสียงผู้ชาย ก็ เป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะก็ ดิฉันจำได้แว่วๆก่อนที่จะตื่นท่านบอกว่าจะมีอยู่สามประเภทคนที่มาสวดเนี่ยดิฉันก็เลยเอามาถามพวกท่านละกันเนาะเพราะว่าก็คงจะมีพวกท่านนี่แหละฟังในช่องดิฉัน ก็ ท่านบอกว่าประเภทที่หนึ่งน่ะ คือเขาสวด แต่ว่าเขาไม่ได้รับรู้อะไรแต่เขาสวดเพราะว่า เขาอยากจะมีที่พึ่งทางใจคืออบอุ่นใจนะคะพูดง่ายๆอบอุ่นใจแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับรู้อะไร มากอาจจะนิดๆหน่อยๆหรือว่าแทบจะรับรู้อะไรไม่ได้แต่ว่าอยากมีที่พึ่งทางใจมี มีมีความอบอุ่นใจก็เลยสวด ประเภทที่สองท่านบอกว่า คน ประเภทที่สองเนี่ย จะรับรู้ได้จะสัมผัสได้ จะ จะจะมีเซนส์นะคะพูดถึงจะรับรู้ได้จะสัมผัสได้จะรู้จะรู้จะเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะประเภทที่สามคนที่จะมาสวดเนี่ยคือคนที่มีความทุกข์ท่านบอกคนที่มีความทุกข์ไม่รู้ว่าจะ เดินทางไปทางไหนและไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับชีวิตและ ก็เริ่มเข้ามาสวด หมายถึงว่า ตามแนวทางของ ของที่ดิฉันพูดถึงนะคะของพระคาถาจักรพรรดินะคะที่ดิฉันพูดถึง ท่านบอก เนี่ยค่ะสามแนวทางดิฉันก็จำได้เพราะว่ามันเป็นฝันช่วงจะตื่นแล้วว่าแต่ดิฉันไม่ได้คุยกับท่านนะคะหมายถึงว่าท่านนะเล่าให้ฟัง ดิฉันก็จำได้พอคลับคล้ายคลับคาก็เลยมา ลุกขึ้นมาแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็คิดทบทวนว่าสิ่งที่ดิฉันฝันน่ะคืออะไร แล้วก็ จำได้ เป็นสามแนวทางนี้แหละค่ะก็เลยบอกว่าเอองั้นวันนี้ทำคลิปอยู่แล้วก็มาเล่า มามาเล่าให้ท่านฟังแล้วก็มาถามมาถามท่านที่เข้ามาสวดเนี่ยค่ะว่า ว่าแต่ละท่านเป็นแบบแนวทางที่ที่ท่านบอกมาไหมที่ท่านเนี่ยไม่ทราบใครนะคะเป็นเสียงผู้ชาย ที่ท่านบอกมาไหมก็เลยว่างั้นเอามาถามคนในในคนที่ดูคลิปเราแล้วกันว่าใครเป็นแนวทางไหนบ้างดิฉันไม่ทราบนะคะว่ามีแบบไหนบ้างเพราะว่า ดิฉันก็พูดพูดไปเนาะท่านก็ฟังฟังก็คือดิฉันพูดพูดเพราะว่าดิฉันรู้สึกว่าดิฉันเจอแบบโน้นแบบนี้มาแค่มาแชร์ประสบการณ์แล้วท่านก็เป็นคนฟังก็เลยไม่ทราบว่า แต่ละท่านเป็นแบบไหนบ้างแต่ถ้าท่านที่คอมเมนต์อยู่ก็พอจะรู้บ้างว่าใครเป็นประเภทไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ วันนี้ว่าจะมาเล่าเรื่องอ่าทะเลดำให้ฟังแต่ว่าขอ ขอเลื่อนไปก่อนนะคะวันนี้จะมาเล่าเรื่อง คลิป จะมาเล่าเรื่องของน้องสาวให้ฟังน้องบอกน้องสาวบอกโดนขู่ฆ่า ก็เลยเอ่อเขาเล่าให้ฟังตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วค่ะ และทีเนี้ยเขาบอกว่า ยายหนูจะเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อเช้าเนี่ยหนูฝันตอนเช้าเลย เอาเป็นนิทานนะคะไม่ต้องซีเรียสฟังแค่ แค่ฟังเพื่อความนั่นเนาะ เพื่อ ฟังเพื่อเพลินๆนะคะ แล้วเขาบอกว่าหนูจะเล่าอะไรให้ฟังเมื่อเช้าหนูฝันตอนเช้าแล้วฝันแบบเห็นหน้าเห็นตาชัดมากเลยเพราะว่า เอ่อฝันตอนประมาณสักหกโมงเจ็ดโมงเช้าเขาบอก ฝันว่ามีคนสองคนเดินเข้ามาหาไอ้น้องคนนึงประมาณสักสิบห้าสิบหกเป็นกระเทยหัวโปกเนาะ อันนี้ไม่ได้ว่ากระเทยนะคะแต่หมายถึงว่าเราเราเรา อืม เราพูดแทนน้องคนที่เป็นกระเทยแบบที่เขาไม่มีผมว่าเขาเรียกว่ากระเทยน้องน้องกระเทยหัวโปกเนาะแต่ว่าไม่ใช่ว่าพี่พูดอันนั้นนะคะ ก็คือแล้วทีนี้มีเป็นผู้ชายคนหนึ่ง น้องน้องกระเทยเนี่ยมากับผู้ชายคนหนึ่งแล้วทีเนี้ยน้องกระเทยผู้ชายคนนั้นไม่กล้าเดินเข้ามาหาน้องสาว มันมานั่งคุยกับน้องสาวน้องกระเทยก็เลยเดินเข้ามาแล้วบอกว่า พี่หนูจะบอกอะไรให้นะเขาก็พูดแบบสำเนียงกระเทยกระเทยแหละแต่เขาก็ไม่ไม่กลัวน้องนะเขาบอกว่า ท่านปู่น่ะ ท่านปู่อ่ะบอกให้หนูอ่ะมาบอกพี่ว่าให้พี่เลิกสวดคาถาจักรพรรดิได้แล้วนะ เออแล้วทีเนี้ย เขารู้ด้วยนะคะผีอ่ะรู้ด้วยว่าเป็นว่าว่าว่าคาถาที่น้องสวดนี่คือคาถาจักรพรรดิ แล้วทีเนี้ยน้องถามว่าทำไมถึงต้องเลิกสวดน่ะ อ่าแล้วทีเนี้ยไอ้น้องกระเทยนะก็เลยบอกว่า ก็พี่น่ะไปปล่อยบริวารของท่านปู่เขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้อง แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าถ้าถ้าพี่ไม่เลิกสวดน่ะท่านปู่จะฆ่าพี่ <laughs> เออจะฆ่าพี่ก็คือคือฝากคำขู่ฆ่ามาอะไรเงี้ยค่ะก็คือฝากคำขู่ฆ่ามาว่าถ้าไม่เลิกสวดนะจะฆ่ามึงอะไรอย่างเงี้ย อืมน้องสาวก็เลยไม่พูดอะไรก็เลยยิ้มในความฝันแล้วทีเนี้ยเขาก็ตื่นขึ้นมาเขาก็ตื่นแล้วก็ จำภาพเหตุการณ์ได้ชัดเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังเขาเลยมาถามว่ายาย ยายคิดว่าหนูจะต้องหนูไปที่ไหนมาทำไมหนูจะต้องไปสามารถปล่อย บริวารของเขาได้อะไรอย่างเงี้ย ที่ไหนหนูก็ไม่หนูก็ว่าหนูไม่ได้ไปที่ไหนแปลกๆนะก็คือแค่ที่อพาร์ตเมนต์แล้วก็ที่ทำงาน ดิฉัน เขาก็คิดไม่ออกอะค่ะว่าเขาไปที่ไหนมาบ้างอะไรเงี้ย ดิฉันก็เลยถามว่าดิฉันก็เลยบอกเขาว่าจำได้ไหมที่เราเคยเล่าให้พี่ฟังนะที่เราที่ที่เธอเคยเล่าให้เราฟังนะบอกว่า วันนั้นน่ะเป็นวันโกนก่อนที่ก่อนถึงวันพระใหญ่ใช่ไหมคะก่อนออกพรรษาค่ะ น้องเล่าให้ฟังว่า วันโกนนะคะน้องฝันว่า เอ่อที่ทำงานเขาอะคนเยอะมากคนแบบเยอะจนแบบไม่สามารถนับได้ว่ากี่คนนะคะชั้นชั้นที่เขาทำงานนะคะ เขาบอกว่ามันคนแบบดำทะมึนเลยทีเนี้ย เหมือนเขาอะจะออกทางบันไดหนีบันไดหนีไฟแล้วก็แบบเป็นแถวยาวแบบยาวมากเลยเลยเนี่ยเขาแบบต่อกันแล้วบอกว่าเร็ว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  น้องสาวก็เลย ยืนอยู่แล้วก็มองเห็นเขาก็เลยถามว่าจะรีบไปไหนกันจะรีบไปไหนกันเพราะว่ามันยังไม่เลิกงานเลยนะมันเลิกงานห้าโมงครึ่งใช่ไหมคะออฟฟิศเออแล้วทีเนี้ย มันเพิ่งจะห้าโมงเองน้องบอกว่ายังไม่ถึงห้าโมงครึ่งเลยจะรีบไปไหนกันเขาก็เลยบอกว่า คนในนั้นนะคะคนที่ยืนต่อแถวกันนะแบบเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษเดี๋ยวท่านจะปิดก่อน อืมวันนี้เป็นวันพิเศษต้องรีบไปเดี๋ยวท่านจะปิดก่อนน้องก็งงว่าจะปิดอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ถามต่อแต่น้องบอกว่ามันเยอะจนแบบมันไม่น่าเชื่อแต่ว่าคนที่แต่งตัวน่ะ ไม่ใช่เอ่อ ไม่ใช่เด็กนะแต่น้องบอกว่าหลายๆชั้นสองสามชั้นที่เขาอยู่นะมันเป็น เขาเขาทวงหนี้ไงคะบริษัทนี้เขารับทวงหนี้แล้วก็ทำหลายอย่างและมันจะมีพวกกุมารทองพวกเอ่อ พวกกุมารทองพวกสาลิกาพวกอะไรเงี้ยค่ะที่ที่พนักงานทวงหนี้เขาเขาบูชากันเนาะเพราะว่าสามารถคุยกับลูกค้าคุยกับลูกหนี้ได้แล้วลูกหนี้จ่ายอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือเขาก็เลยเชื่อถือกันมาแล้วทีเนี้ยเซลล์หลายร้อยคนนะคะเขาก็จะมีของพวกนี้ทุกโต๊ะเลยเนาะเขาบอกว่าแต่มันแปลกอยู่อย่างนึงทำไม คนที่เห็นน่ะไม่ใช่เป็นพวกเด็กเป็นพวกกุมารหรืออะไรอย่างนี้ ถ้าถ้าสมมติบอกว่าจะบอกว่าเขาจะไปเกิดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ น้องบอกมีแต่ผู้ใหญ่แล้วแต่งตัวแบบเหมือนคนออฟฟิศเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นมีแต่คนแบบผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยคือเขาก็บอกว่ารีบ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 แบบ เหมือนจะพากันหนีออกทางบันไดหนีไฟอะค่ะและทีเนี้ยน้องก็เลยแบบ สะดุ้งตื่นแล้วก็เลยมาเล่าเอ่อมาเล่าให้ฟังแล้วก็มาถามดิฉันนี่แหละว่า หลังจากที่เขาโดนขู่ฆ่าเขาเลยมาถามเราก็เลยย้อนบอกว่าเนี่ยจำได้ไหมที่เล่าให้เราฟังแบบนี้เขาบอกว่าโอ๊ยยายหนูจำได้แล้วจริงๆน่าจะเป็นเหตุการณ์นั่นแหละ เพราะว่าถ้าถามว่าทำไมน้องถึงสามารถที่จะ ช่วยเหลือพวกเขาได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าน้องสาวเนี่ยทุกหกโมงเย็นเนี่ยค่ะ น้องสาวจะสวด ตามถ้ำวัดถ้ำเมืองนานะคะแล้วท่านสวดหลายร้อยคนหลวงตามาบอกว่าถ้าเราสวดหลายร้อยคนพร้อมกันในตอนที่ท่านไลฟ์สดสามารถส่งวิญญาณได้เยอะมากมายมากแล้วแต่ว่าเราจะกำหนดไปตรงไหนใช่ไหมคะ คือ ที่หลวงตามาพูดมาน้องสาวก็จะสวด เวลานี้ตามที่ท่านไลฟ์สดตลอดเวลาแล้วทีเนี้ย ก็เลยบอกก็เลยบอกน้องสาวว่าถ้าเธอฝันไม่ดีอย่างเงี้ยน่ะเธอไปถามแม่บ้านสิเพราะว่าฉันจำได้ว่าเธอบอกว่าแม่บ้านที่ที่บริษัทเธอน่ะเขาชอบไปไหว้ตรงไหน น้องสาวก็เลยไปถามแม่บ้านแม่บ้านก็เลยบอกว่า ก็เลยบอกว่าตรงนั้นมันไม่ใช่ศาลนะที่ไปไหว้น่ะอยู่หลังบริษัทเป็นต้นไม้ใหญ่เป็นต้นไม้ใหญ่แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยถาม เขารู้ว่าน้องสาวมาถามอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่ามีอะไรเหรอเล่าให้พี่ฟังสิเขาคิดแล้วว่ามันมันต้องแปลกเพราะว่าน้องสาวจะไม่ถามอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว น้องสาวก็เลยบอกเล่าให้เขาฟังว่าเป็นอย่างแบบนี้แบบนี้เขาเลยบอกว่าตรงเนี้ยน่ะ ตรงบริษัทเราเนี่ยที่ที่เป็นบริษัทณปัจจุบันแต่ก่อนมันเป็นที่หลุมฝังศพของ ของศาสนาที่ไม่ใช่ศาสนาเราอะค่ะของศาสนาท่าน แล้วทีเนี้ย บริษัทมาซื้อที่ แล้วก็ถมดินแล้วก็สร้างบริษัทขึ้น ฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นเป็นสุสานเก่าเขาอะค่ะเป็นสุสานเก่าเขามาตั้งหลายปีแล้ว ตั้งนานและก่อนที่เขาจะมาขายนะคะ และทีนี้น้องบอกว่าโหยมิน่าหนูว่าอยู่ผีทำผีที่นี่ทำไมมันเยอะจังน้องน้องบอกว่าผีที่นี่น่ะจะเยอะมากในความรู้สึกเขาสัมผัสได้ค่ะเขาบอกว่า จะรู้สึกอึดอัดเอ่อไม่รู้ว่าทั้งผีกุมารทองที่พวก พวกเซลล์หรือว่าเอ่อไม่ใช่พวกเซลล์ที่พวกทวงหนี้อะค่ะเอามาก็เยอะอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่มีแต่ผีเด็กๆนะสิมันมี มันมีผีผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยด้วยอะไรเงี้ยอืมเขาบอกว่ามีหน้าหนูถึงรู้สึกแล้วว่าทำไมผีที่นี่มันเยอะจังเลยหนูก็คิดอยู่ว่าทำไมมันเยอะจังเลยว่ามันเยอะจังเลยว่ามันเป็นแค่บริษัททำไมผีมันถึงมารวมกันที่นี่ และทีนี้หลังจากที่รู้ว่าเป็นสุสานเก่าก็เลยเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า ตรงเนี้ยมีมีผู้นำนะหมายถึงว่าผู้นำผีอะค่ะเป็นเป็น เป็นอะไรไม่รู้อะที่เขาเรียกกันอะศาสนานั่นนะคะก็คือเป็นผู้นำตรงนี้น้องบอกว่าอ๋อหนูเข้าใจแล้วหนูเข้าใจแล้วเพราะว่าดิฉันน่ะบอกเขาว่าไปถามดูซิในบ้านน่ะไปถามในบ้านที่ที่เคยเขาไหว้น่ะ น้องก็เลยได้คำตอบนี้มาก็เลยบอกว่า อ่าก็เลยบอกน้องสาวว่าเธอไปบอกเขานะว่า เธอน่ะไม่หยุดสวดเพราะแล้วน้องก็ไม่กลัวด้วยไม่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 หยุดสวดหรอกแล้วทำงานเพื่อ อ่าสายพระโพธิสัตว์ก็คือเรานับถือท่านเป็นพ่อเนาะพ่อครูบาอาจารย์ใช่ไหมคะ ก็บอกน้องสาวบอกว่าดิฉันแนะนำให้น้องสาวบอกว่าเขาอะทำงานเพื่อท่านถ้าอยากคุยอะไรกับท่าน <laughs> ถ้ามีปัญหาอะไรให้ไปคุยกับท่านเออดิฉันแนะนำน้องสาวไปแบบนี้น้องสาวก็เลยว่าเออเออเดี๋ยวจะต้องไปบอกแล้วล่ะเพราะว่ามันคงไม่รู้ว่าพ่อเราอะคือใคร <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเราเรียกท่านเป็นพ่อเพราะว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์เนาะเป็นพ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือถ้าถ้าตามสายที่ที่เราเรียกกันนะคะ นั่นแหละ ก็เลยน้องก็เลย มาเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังก็เลยอยากเล่าให้ท่านฟังว่ามันมันจะมีแบบนี้ด้วยเวลาเรา เราก็ไม่รู้นะคะว่าที่เราไปสวดอะไรอย่างเงี้ยเราไปปล่อยอะไรใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางจิตบางดวงวิญญาณเขาไม่ได้อยากไปเกิดนะคะเขาก็ยึดติดภพภูมิพวกนี้เป็นพวก พวก นะตอนที่เป็นมนุษย์อาจจะไม่ได้ทำบุญทำกุศลมากสักเท่าไหร่ไม่รู้จักคำว่าบุญเป็นยังไงก็เลยวนเวียนอยู่กับภพภูมิตัวเองว่านี่แหละดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะก็เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ มีอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะหรือว่า อาจจะ เล่าต่อเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้ยาวแล้วไม่แน่ใจว่าจะ อัพยากไหมอะไรเงี้ยค่ะ โอเคค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านบุญใดกุศลใดที่ดิฉันได้ทำขอให้บุญนั้นกุศลนั้นส่งถึงพวกท่านทุกคนทุกคนทุกคนนะคะ ทุกท่านทุกท่านทุกท่านถ้ามีอะไรก็เขียนคอมเมนต์ด้านล่างนะคะสอบถามอะไรถ้าดิฉันตอบได้ก็จะตอบเนาะถ้า ยากดิฉันก็จะบอกให้ไปฟังหลวงตาม้าไปถามที่หลวงตาม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะถ้าใครปฏิบัติแล้วได้ผลเป็นเช่นไรก็บอกกล่าวกันได้นะคะเพื่อประโยชน์แก่ท่านอื่นด้วยโอเคค่ะวันนี้ ก็ขอลาไปแล้วนะคะลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะแล้วก็ หมั่นทำนะคะที่ดิฉันพูดมาทุกคลิปขอให้ท่านหมั่นทำเนาะเพื่อประโยชน์แก่ตัวเราเองและก็สิ่งรอบข้างเราด้วยค่ะโอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ